ศึกตัดสินสาวไทยเมื่อต้องดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกลูกยางโลกวันศุกร์นี้ สำหรับรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ สาวไทยเราในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A อันดับ 18 ของโลก จะต้องดวลกับชาติร่วมเอเชียอย่างญี่ปุ่น แชมป์กลุ่ม H อันดับ 5 ของโลก โดยนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาสาวไทยเราสู้กับเนเธอร์แลนด์ได้อย่างสูสี แม้จะพ่ายเพียง 2-3 เซตเท่านั้น ด้านญี่ปุ่นที่ต้องตัดสินตำแหน่งแชมป์กลุ่มกับเซอร์เบีย ก็กดเซอร์เบียได้ไม่ยาก 3-1 เซต จุดเด่นและลักษณะการเล่นของไทยและญี่ปุ่นนั้นถือเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกันดี โดยสาวไทยผู้เล่นตัวหลักเข้าฟอร์มของตัวเองกันทุกคน เกมบุกไทยมีมิติมากขึ้น ส่วนญี่ปุ่นลูกเสิร์ฟและลูกตีหลบบล็อกยังคงสร้าง impact ใส่คู่ต่อสู้ได้ดี 5 นัดหลังสุดที่เจอกันดูเป็นใจให้ญี่ปุ่นที่เก็บชัยเหนือสาวไทยมากกว่า 4 นัด โดยครั้งล่าสุดที่สาวไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้เกิดขึ้นในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยครั้งนั้นสาวไทยเราเฉือนชนะไปได้ 3-2 เซต ศึกชิงแชมป์ลูกยางโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้นนี้ สาวไทยเคมีในทีมและโมเมนตัมการเล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบสุดๆ ในขณะที่ญี่ปุ่นเป็นถึงทีมระดับท็อป 5 ของโลกก็คาดว่าไม่ปล่อยเกมนี้ให้ไทยง่ายๆแน่นอน